สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถ Mazda CX-3 รุ่น Base Plus นะครับ ราคา 809,000 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถนะครับ เริ่มต้นนะครับ 0 บาทนะครับ หรือรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.33%นะครับ ใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ ใช้เงินออกรถ 0 บาทนะครับ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ตัวรุ่น Base Plus เป็นรุ่นที่ปรับออปชันมาใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะครับ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ กล้องมองภาพด้านหลังก็มีให้ค่อนข้างครบนะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นขอบ 16 นิ้วครับสำหรับในรุ่น Base Plus นะครับดิสเบรกจะมีให้ทั้ง 4 ล้อ ตัวระบบความปลอดภัยก็มีให้ครบนะครับ ระบบตัวควบคุมการทรงตัวนะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยไฟท้ายนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูแล้วค่อนข้างเหมือนตัวท็อปนะครับสำหรับด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีกาบข้างให้นะครับ ในรุ่น CX-3 ทุกรุ่นนะครับ จะมีกาบด้านข้างให้อยู่แล้วนะครับ สีดำนะครับ ทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนกาบด้านข้างจะเป็นสีดำนะครับ ไฟหน้าก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติสำหรับไฟหน้า LED ของตัว CX-3 นะดูครับ เซ็นเซอร์หน้าก็มีให้ 4 จุดนะครับ ส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบออโต้นะครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบออโต้สำหรับตัว Mazda CX-3 นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากเนื่องจากราคารถไม่ได้สูงมากนะครับนี่ครับแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ หน้าหลัง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระนะครับ ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam ปรับใหม่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้การทรงตัวค่อนข้างดีนะครับสำหรับช่วงล่างของ CX-3 นะครับ รุ่น 2.0 Base Plus ดูครับ ในรุ่นนี้เนี่ยออปชันนะครับที่ปรับเพิ่มเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว iStop นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าสามารถปิดได้ครับ ตัว iStop เนี่ยเราจะเครื่องยนต์นะครับจะดับให้สูงสุด 2 นาทีนะครับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ตัว Multifunction นะครับควบคุมความเร็วบลูทูธมีให้ค่อนข้างครบ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ นุ่มนะครับนั่งสบายนั่งไกลๆนี่ไม่เมื่อยนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมออโต้โฮเบรกส่วนเกียร์นะครับเป็นแบบ 6 สปีดนะครับ มีmanual mode ให้เล่นด้วย ตัวนี้มี Wireless Charger ด้วยนะครับ หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto สำหรับตัวคอนโซลนะครับจะเป็นแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับ ออปชันตัว Base Plus เนี่ยค่อนข้างครบแล้วนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มดูครับ เรามาดูออปชันในส่วนของตัว Air นะครับ Air เป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้จะมี Apple CarPlay นะครับ Wireless Charge ดูครับ การปรับนะครับ อันนี้เป็น Auto Hold Brake พร้อมเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ ตัว Center Commander นะครับ สามารถปรับได้ ตัวนี้เป็นแบบโหมดสปอร์ตนะครับ สามารถปรับให้รอบเครื่องยนต์จะกว้างขึ้นนะครับ อัตราเร่งจะดีขึ้นสำหรับการเร่งแซงนะครับ ดูครับกุญแจเป็นแบบสมัยใหม่แล้วนะครับสำหรับในรถ CX3 ตัวนี้จะมีmanual mode ให้เล่นด้วยนะครับ สามารถปรับได้เล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับสำหรับตัวเกียร์ของ Mazda ตัวนี้ หน้าจอนะครับตั้งค่าต่างๆในรถได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นแบบกล้องหลังนะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วยครับสำหรับตัวกล้องหลังของ CX3 ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ วัสดุการตกแต่งภายในนะครับ เป็นแบบบุนุ่มนะครับ สัมผัสได้เลยนะครับ ใครอยากเห็นรถตัวจริงก็เชิญมาสัมผัสที่โชว์รูมได้นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ safety นะครับ จะมีแอร์แบ็กให้ 6 ใบนะครับ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ม่านนะครับสำหรับในรุ่น Base Plus ในรุ่นที่ปรับออปชันเพิ่มระบบ safety เข้ามาด้วยนะครับ ไม่เพิ่มแค่ออปชันอย่างเดียวนะครับ สามารถเพิ่มระบบตัว safety มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่จะเป็นตัว Airbag ด้านข้างนะครับ ภายในก็นั่งสบายนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ในรุ่น Base Plus เนี่ยสำหรับในประตูหลังนะครับ ที่นั่งด้านหลังนะค่อนข้างกว้างนะครับเบาะสามารถปรับได้นะครับ 40 60 ตัวเบาะเนี่ยพับออกมา 40 นะครับสามารถนั่งได้ในส่วนของ60 นะครับ นั่งได้ 2 ท่านนะครับสำหรับเบาะภายในกว้างนะครับ นั่งสบายนะไม่ได้แคบนะครับสำหรับตัว CX3 นะครับ ตัวนี้ครับ เบาะหนังทั้งคันนะครับ ด้านข้างเป็นหนังทั้งหมด อันนี้มาจากโรงงานนะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับ เราจะเปิดมาดูครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ 2 ใบ ตัว CX3 เนี่ยจะเป็นยางอะไหล่นะครับ ไม่ใช่ชุดซ่อมยางอะไหล่จะเป็นยางอะไหล่แล้วนะครับครับเซ็นเซอร์มีให้ 4 จุดนะครับ กล้องหลังนะครับ ตัว CX3 เนี่ยจะเป็นท่อคู่ของจริงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ จะเป็นท่อแบบออกคู่นะครับ นี่ครับ จะมีกล้องหลังให้อยู่แล้วเป็นแบบ built-in นะครับ จากโรงงานนะครับสำหรับตัวพนักพิงด้านหลังนะครับ ก็สามารถที่จะใส่พวกแก้วน้ำได้นะครับ อันนี้เป็นแบบไม่ใช่เป็นแบบแข็งนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบกระดูกอ่อนนะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับสำหรับตัวพนักพิงด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ภายในรถได้นะครับ ตั้งค่าตัว maintenance ได้นะครับสำหรับหน้าจอแรก เราจะมีตัว ตัวเตือนนะครับสำหรับมีความผิดปกติในรถก็สามารถเตือนที่หน้าจอได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว iStop นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเตือนน้ำมันในถังเชื้อเพลิงน้อยก็เตือนนะครับนี่ครับ low น้ำมันนะครับ ตัวรถสามารถตั้งค่า maintenance ได้นะครับ10,000 กิโลเมตรแรกหรือ 6 เดือนนะครับ เข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับ ตัวนี้จะมีระบบentertainment นะครับวิทยุ FM AM นะครับ ถ้าเราเสียบสาย Apple CarPlay แล้วเนี่ย เราไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ สามารถเล่นที่หน้าจอได้เลยนะครับ หน้าจอสามารถปิดได้นะครับ ตัวหน้าจอ MZD Connect ปิดให้จอมืดได้ครับ ปรับสูงต่ำได้หมดนะครับสำหรับตัวนี้ ระบบ safety ในรถนะครับ ระบบตั้งค่าเครื่องเสียงนะครับ สามารถตั้งในนี้ได้ทั้งหมดภาษานะครับ หรือว่าเป็นตัวระบบล็อกประตูก็สามารถตั้งค่าได้ในตัวหน้าจอทั้งหมด หน้าจอตั้งค่าได้หมดครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ 156 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 210 นิวตันเมตรครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับ อยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราเร่งดีครับ เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ไม่ได้แบกน้ำหนักมากทำให้รถไม่ได้กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้หัวฉีดเป็นแบบ direct injection นะครับ อัตราเร่งดีครับ ตัวเครื่องยนต์ 2.0 ตัวนี้บอดี้รถไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมรับทุกอาชีพนะครับ เดี๋ยวเรื่องอาชีพนะครับ พนักงานบริษัทหรือว่าค้าขายนะครับ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าขายของออนไลน์ได้หมดนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถนะครับ ก็ทักไลน์มาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเอกสารการใช้ ออกรถนะครับ ทั้งหมดให้ฟังนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ